วันนี้เราจะมาเติมความหวานกันนะ
อุ้ยเขายังหวานไม่พออีกเหรอเธอโอ้ย
ไม่ใช่ เรามา
แดงแล้ว
รอคิวก่อนนะคะ คนเยอะมาก หนูเอาโกโก้แก้วหนึ่งค่ะเธออะไร
เอาชาเย็นแล้วกัน
โอ้ นี่ หนูไม่เอาหลอด
ฮะไม่เอาหลอดแล้วกินไงอ่ะเธอ
วันนี้เขามีหลอดพิเศษ
หลอดอะไรอ่ะ
รอดูเลยดัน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 ติ้ง
เฮ้ย เป็นหลอดได้จริงเหรอ
จริง ไม่เชื่อเธอลองดูนะ นี่หลอดเขากินได้ด้วย อืม อร่อยมาก เธอลองโอเค
ได้กินละ หืมของดีอย่างเจ๋งอ่ะเธอมีได้ด้วยเหรอ
ได้เห็นว่าบอกแล้ว แล้วเธอดูนี่นะ
เฮ้ย
อื
หื
ม
ม
กรอบด้วยเนื้อครีมแน่นด้วย
อยากได้หลายหลอดเลยเขาอะ
เขาว่าเล่นนี้การใครดูดหมดก่อนชนะ
ได้
หนึ่ง สองสาม เธอเขายอมแพ้แล้ว
เย้ เราชนะ เนี่ยแหละที่รอคอย
อืม บอกเลยอร่อยมาก ใครอยากกินไปหาซื้อตามกันได้นะคะ ซองละห้าบาทเอง
เฮ้ยเธอ อย่ากินหลอดหมดเลยให้เขาด้วย